สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรคำนวณ2ตัวบนเด่น2ชุดตรงซึ่งเป็นสูตรใหม่เดิมที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่ผมนำมาหน้าย้อนหลังให้ดูกันนะครับก็เป็นสูตร 2ตัวบนตรงนะเข้ามา3งวดติดนะครับซึ่งในงวดแรกนะ ที่สูตรเริ่มเข้าคือในงวดที่ออก395นะครับก็เข้ามา3งวดติดเลยนะครับย้ำนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาจัดให้นะครับ ชมกันเนาะสำหรับนะ FC ที่ ตามกันอยู่นะ สถิติสูตรนี้นะครับก็ เป็นสูตร2ตัวบนนะครับ2ตัวบนตรงนะได้2ชุดนะครับซึ่งใน2ชุดนี้นะครับก็จะมีมา1ชุดตรงนั่นครับเรามาดูสถิติย้อนหลังกันครับ ในงวดแรกครับผลคำนวณนะครับ ที่ทำได้นะครับเด่น94กับ95ครับในงวดนั้นออก395นะครับก็เข้าที่ชุดนี้ครับ ชุด ที่มี95เนาะใน2ชุดนี้จะมี95อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆ ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่เราจะชมสูตรนี้พร้อมกันเป็นงวดแรกนะครับถัดมาครับดูงวดที่2นะในงวดที่2ทำได้02กับ03นะครับซึ่งเลขที่ออกคือ03ก็เข้าที่ชุดนี้ชุดที่2ตรงๆนี้ครับ ถัดมา ในงวดที่3ครับ ทำได้26กับ27ออก26ก็เข้าที่ชุดแรกครับตรงๆเลยครับถูกเป็น3งวดติดนะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณ2ตัวท้ายรางวัลที่1เนาะเป็นสูตรเดินดีนะอีกแนวทางหนึ่งนะที่น่าสนใจครับ ทีนี้เรามาดูที่มาของตัวเลขกันครับว่ามันเข้ามาแบบนี้จริงไหมเนาะ ซึ่งผมจะคำนวณนะย้อนหลังให้ดูกันตั้งแต่ ในงวดเดียว063นะจะเป็นงวดที่เริ่มคำนวณนะครับ เริ่มมีงวดนี้063ถ้าจะ063ออก395นะครับ ทีนี้เราก็มาลองคำนวณดูครับหลัก10นะหลัก10บนนะก็จะใช้แบบตัวเดียวเลยนะครับ วิธีคิดสูตรหลัก10บนก็จะนำตำแหน่งหลักร้อยบนนะบนหลัก10ล่างหน่วยล่างครับ นำมาบวกดูกันครับ0บวก0เป็น0 0บวก9ได้9นี่คือหลัก10ที่ได้ครับคือ9ถ้ามาดูหลัก หน่วยครับหลักหน่วยบนนะจะเป็นแบบ2ตัวนะก็เป็นสูตรที่เข้าดีครับ วิธีคิดสูตรที่2ก็จะนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้ง บริตำแหน่งหลักร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งบริหน่วยล่างแล้วก็บริ4คงที่ครับ นำ2บวก0เป็น2 2บวก6เป็น8ครับ8บวก3เป็น11บวก9 20บวก4ของนี้24นะครับได้ตัวแรกคือ4ทีนี้นับเพิ่มไปอีก1เป็น5ครับ ก็จะได้2ชุดนี้ครับออกมาเนาะก็จะเป็นชุด94กับ95ครับ ก็จะเด่นอยู่แค่นี้ครับ2ชุดซึ่งใน2ชุดนี้ก็จะมีมา1ชุดตรงอันนี้คือตัวอย่างที่ทำย้อนหลังไว้เนาะ อันนี้คือ สถิตินะที่สูตรเข้ามาครับนี่ครับจะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ถัดมาครับ ในงวดที่2นะครับในงวดที่2ทำได้02กับ03นะครับก็จะเด่นอยู่แค่นี้ครับ2ชุดเนาะ ก็ที่ผ่านมานะสูตรนี้ก็เข้าตรงๆเลยนะครับอย่างในงวดที่2นะครับก็ยังมีมาอยู่ตรงๆออก603วิธีคิดมาดูกันครับ ซึ่งผมก็จะนำผลที่ออกจาก063จะมาตั้งให้ดูกันนะครับทีนี้เราก็ลองคำนวณ ตามดูกันได้นะครับ941395นะครับถัดจาก063เรามาดูวิธีคิดสูตรแรก เป็นสูตร เด่นหลัก10นะตัวเดียวครับวิธีคิดก็นำหลักร้อยบนนะครับบนหลัก10ล่างหน่วยล่างครับแค่นี้ครับ นำ3บวก4เป็น7บวก3เป็น0อันนี้คือหลัก10ที่ได้ครับในงวดที่2คือ0ตัวเดียวครับถัดมาครับมาดูสูตรที่2เป็นสูตรหาหลักหน่วยครับหลักหน่วยบนจะเป็นแบบ2ตัวเนาะ วิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกัน2ครั้งบนหลักร้อยบน10บนหน่วยบนนะครับบนหลักหน่วยล่างบนที่4คงที่ครั้งครับ ทีนี้เราก็ลองนำมาบวกดูครับ8บวก3เท่ากับ11บวก9 20บวก5 25 25บวก3 28 28บวก4คงที่ครับ32ได้ตัวแรกคือ2นะเพิ่มไป1เป็น3เราก็นำมานะ จับประกบทั้ง2สูตรที่เดิมดีครับก็จะเป็น02กับ03ที่ได้เนาะ นี่คือผลคำนวณนะครับที่ทำได้นะย้อนหลังนะอันนี้คือผมนำมาย้อนให้ดูกันเพื่อเราจะได้ทราบนะที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ซึ่งใน งวดที่2นะครับถัดจาก395ออก603อันนี้คือสูตร2ตัวเนาะจะเป็นสูตร2ตัวก็จะมีมานะ2ตัวนะครับจะ เป็นสูตร2ตัวท้ายรางวัลที่1ครับ ก็ จะมีมา1ชุดตรงนะครับถูกเป็น2งวดติดนะครับ ถัดมานะครับ ในงวดที่3นะครับงวดที่3คืองวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ ผลคำนวณนะครับที่ย้อนหลังได้นะครับเด่น26กับ27นะครับผลที่ออกคือ26ออก626นะครับ มาดูวิธีคิดกันครับ อันดับแรกเลยครับนำผลที่ออกถัดจาก395นำมาตั้งคำนวณต่อครับ สูตรแรกเป็นสูตรหารหลัก10ก็นำต่อเป็นหลักร้อยบนนะบนหลัก10บนหน่วย บนหลัก10ล่างหน่วยล่างครับ นำ6บวก7เท่ากับ13 13บวก9 22อันนี้คือหลัก10ที่ได้ครับในงวดที่3ที่ผ่านมา ทำมาครับหลัก หน่วยครับวิธีคิดหลักหน่วยบนนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับ บนที่ตำแหน่งหลักร้อยบน10บนหน่วยบนครับ แล้วก็บนหน่วยล่างครับ จากนั้นก็บวกด้วย4คงที่ นำ4บวก6เท่ากับ10บวก0เป็น10 10บวก3 13บวก9 22บวก4ของ26ได้6กับ7ครับ7มายังไงก็คือนำ6นำผู้ไป1ครับ เป็น7ถูกไหมครับ เราก็นำทั้ง2สูตรนั้นที่เดินดีจับคู่ชุดกันเลยครับก็จะเป็นชุด2 6กับ2 7นะครับ2 6กับ2 7ถ้าจะ0 6 0 3นะซึ่งผลก็คือ6 2 6นะครับก็ยังมีมาอยู่ครับตรงๆถูกไป3งวดติด นี่คือสูตรคำนวณ2ตัว วันนี้ก็จะเป็นงวดที่4ครับที่ผมจะมานะ คำนวณให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เราก็มาต่อกันเลยครับ เรามาดูกันครับ หลัก10บนนะตัวเดียวในงวดนี้จะเป็นตัวไหนก็ลองนำตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับบวกที่หลัก10ล่างหน่วยล่างครับแค่นี้นะครับนำ3หลักนี้บวกด้วยครับนำ6บวก7ครับเท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21ครับตัดตัวหน้าทิ้งไปก็จะเหลือแค่ตัวเดียวคือ1ครับเป็นเลขเด่นนะเลขเด่น10บน ในงวดวันที่1เมษายนนี้ครับ ถัดมาครับสูตรที่2เป็นสูตรหาหลักหน่วยครับสูตรหาหลักหน่วยควรจะเป็นตัวไหนก็ลองนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับมาบริหลักร้อยบน นะบริหลัก10บนหน่วยบนครับ บริหลักหน่วยล่างแล้วก็บริ4คงที่ครับ นำ8บวก6ครับเท่ากับ14 14บวก2เป็น16 16บวก6 22 22บวก8เท่ากับ30ถูกไหมครับ30บวก4ตรงนี้ครับ34ตัวแรกที่ได้คือ4ครับทีนี้นำเพิ่มไป1เป็น5ฉะนั้นในงวดนี้ครับ ชุด2ตัวบนที่น่าลุ้นก็จะเป็น2ชุดนี้14กับ15นะที่ได้จากสูตรใหม่อันนี้ครับก็เป็นแนวทางนะที่น่าสนใจนั่นครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้เนาะใน3งวดที่ผ่านมานะ3งวดที่ผ่านมาก็เข้าแบบนี้ตรงๆเลยนะครับงวดนี้ก็ลุ้นกันครับงวดที่4นะจะเข้าต่อไหม ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้ก็แคปไว้ครับแล้วก็นำ อีกตัวเนาะไปจับชุด3ตัวดูกันได้ครับ สำหรับในงวดนี้ครับผลคำนวณนะครับที่ทำได้ดิน14กับ15ครับ ก็ ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้คือแนวทางนะครับเด่น2ตัวบน สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ผมเพิ่งมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกเนาะ ถ้าถูกใจก็แคปไว้ครับ นี่ครับสูตรใหม่ สถิติก็3งวดติดนะครับ ซึ่งใน2ชุดนี้นะครับ ชุดที่น่าลุ้นที่สุดก็จะเป็น15ชุดนี้นะชุด15นะที่น่าลุ้นสุดเพราะว่าอะไรมาดูกันครับ เพราะอะไร ผมมีสูตรนะผมมีสูตรที่เข้าดีนะอีกสูตรก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแบบสูตร เด่น10หน่วยครับก็ชอบมา10หน่วยก็ยังไม่หลุดนะสูตรนี้เข้า10หน่วยมายังไม่หลุดเลยนะครับที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้เนาะ ในงวดนี้ครับสูตรนี้นะผลคำนวณนะครับที่ทำได้เด่น5กับ8 5กับ8ในงวดนี้คาดว่ามันน่าจะมีมา1ตัว นะครับสำหรับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับ ได้5กับ8ถ้าเรามาเทียบกับสูตร2ตัวนะครับสูตร2ตัวไม่มีเลข4ครับจะมีก็มีเลข5นะจะมีเลข5เพราะฉะนั้นก็ใน2ชุดนี้นะที่น่าลุ้นสุดก็จะเป็นชุดนี้ชุดเดียวชุด15ครับ ชุดที่น่าสนใจก็จะเป็นชุดนี้ นะครับนี่คือผมเน้นให้นะครับ ผมนำสูตรนะเด่น10หน่วยมาตัดให้นะก็จะเหลือแค่นี้ชุดเดียวนะครับซึ่งผมก็มีสูตรนะเด่น10หน่วยนะที่เข้าดีสูตรนั้นทำได้4ตัวครับในงวดนี้ครับทำได้8905นะครับ8905 8ก็เด่นนะครับ8ก็เด่นเนาะ นี่คือสูตร2ตัวบนนะครับส่วนหลักร้อยจะเป็นตัวไหนก็ลองนำไปจับประกบดูได้นะครับ อันนี้คือแนวทาง2ตัวบนนะครับ เด่น2ชุดนะครับ นี่คือชุดตัดครับตัดให้ครับเด็ดแค่นี้ชุดเดียวนะครับ คิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้คือแนวทาง2ตัวบนนะเป็นสูตรใหม่ครับ สูตรใหม่เนาะ ที่น่าลุ้นก็จะเป็นชุดนี้ครับชุดเดียวเนาะ15ครับชนกับสูตรที่ได้58ครับ8ก็เด่นเนาะ หรือว่าจะเป็น815นะครับ หรือเป็น814ก็จะประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ